INNOVATION
อ่า
กับ Arm Ortofon AS 309เนี่ยมันเป็นการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งของเยอรมัน
อืม
กับความนุ่มนวลอ่อนหวานของเดนมาร์กสำหรับลูกค้าที่ชอบโทนเสียงที่นุ่มๆหวานๆ
อืมอืม ครับ
เนียนๆนะครับ
อืมอืม
อันนี้โดน
แต่มี dynamic นะก็คือไม่ได้อ่อนแรงนะ
อันนั้นใช่ ถูกครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ถ้าเราพูดถึงความเป็นอนาล็อก ความเป็นราชานะครับ ต้องนึกถึงเครื่องเล่นแผ่นเสียงเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าเครื่องเล่นแผ่นเสียงเนี่ยเป็นแหล่งโปรแกรมนะครับที่คลาสสิกนะครับ แล้วก็ทุกวันนี้นะครับก็มีการพัฒนาเทคโนโลยีนะครับในเรื่องของวัสดุศาสตร์หรือว่าในเรื่องของการป้องกันการสั่นสะเทือน vibration resonance อะไรต่างๆเนี่ยแบบมากขึ้นเรื่อยๆ แม้ ความเป็นจริงนะครับ หลักการในเรื่องของการทำงานของเครื่องเล่นแผ่นเสียงมันไม่มีอะไรซับซ้อนก็คือ ทำยังไงได้ให้ได้แผ่นเสียงมันหมุนนะครับ แล้วก็ หัวเข็มที่มายึดติดกับ tone arm เนี่ยก็มาอ่านวิ่งไปตามร่องนะครับ เพื่อไม่ให้ข้อมูลนั้นนะผิดเพี้ยนนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะนำเสนอเครื่องเล่นแผ่นเสียงของ Clearaudio นะครับแบรนด์ระดับ High End จากประเทศ เยอรมนีนะครับ เป็นรุ่น INNOVATION นะครับที่มี ศักยภาพมีประสิทธิภาพและมีคุณภาพเสียงนะครับเมื่อกี้ได้ลองฟังแล้วต้องบอกว่าความเป็นอนาล็อกสูงสุดจริงๆนะครับ แล้ววันนี้ผมอยู่กับคุณณัฐพงศ์ คืมยราชนะครับ ผู้จัดการโชว์รูมของ KS Home Entertainment Plus สาขารัชดาสวัสดีครับคุณณัฐพงศ์ครับนะ
สวัสดีครับพี่อุ้มครับ
วันนี้จะมาให้คุณณัฐพงศ์
ครับ
ใส่สูท
ใช่ครับ เพราะว่ามีสูตร
มีสูทโอเคนะครับ
ครับ ขอเท้าความนิดนึงนะครับ
ครับผม
เราทำคลิปกับพี่อุ้มเมื่อประมาณ 2 ตอนที่แล้วเราพูดถึง
ครับ
McIntosh MC
ครับ
451 นะครับกับ 42,000 ซึ่ง 42,000 นี่ก็จะมีภาค phono
phono ใช่ใช่
นะครับ มีเครื่องแล้ว
อ่า
มี pre แล้วและมี
ครับ
phono แล้ว
อืม
คำว่าสูตรในนี้คือเราจะมาพูดถึง Clearaudio ในกรณีที่ลูกค้าอยากจะเล่น
Clearaudio
Turntable
อืม
Clear ที่พี่อุ้มพูดถึงว่าความเป็นราชา
ครับ อืม อ่าฮะ
High End ของอนาล็อกเนี่ย
ครับ
มันเป็นมายังไง เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง
Clearaudio คือเยอรมนี ถ้าเราเห็น Clearaudio เนี่ยเรามักจะเห็นใช้วัสดุประเภทนี้ แล้วก็รุ่นที่เป็น flagship ก็คือใหญ่ๆเลยอะไรนะประมาณ
ใหญ่ๆเลยซึ่งราคาค่อนข้างสูง Clearaudio จริงๆเนี่ยเขาผลิตมาแล้ว 40 ปีนะครับไอตัวที่เราจะพูดถึงเนี่ยคือเป็นรุ่น
ครับผม อ่าฮะ
INNOVATION ซึ่งเป็นรุ่นที่ เราขายดี
ขายดีมาก
ขายดีมากนะครับเดิมก่อนหน้านี้เราอาจจะเห็นเป็นสี
ครับผม
black แต่อันนี้เป็นพิเศษก็คือเป็นเขาเรียกเป็น wood
เป็น wood คือตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คือ black ก็คือตรงนี้จะเป็นสีดำ
ใช่ครับ
อันนี้เป็น wood นะครับผม
ใช่ครับ ตัว platter ก็จะเป็นสีดำ
อ๋อสีดำด้วยอ๋อครับผม
นะครับแล้วก็ ก่อนหน้านี้ก็จะมี arm ของ Clear
ก็คือเป็นแพ็ค
เป็นเซตเลยนะครับ
แต่อันนี้ก็คือผสมสูตร
ผสมสูตรนะครับ
อ่า
สูตรที่จะผสมก็คือ Ortofon
arm Ortofon
ซึ่งก็เป็นแบรนด์ คู่บุญของ KS เหมือนกัน
อืมใช่ครับ
ซึ่งเรานำเข้ามาก็ 30 กว่าปีแล้ว
คือ Ortofon นี่ก็คือดังทั้งหัวเข็มแล้วก็ tone arm
ใช่ครับ
เพราะว่าผมก็ใช้ tone arm Ortofon อยู่นะฮะก็ใช้มานานก็เป็นอันที่ดีแล้ว
ใช่ครับ ครับ
ทีนี้เรามาพูดถึง INNOVATION ไอ้ turn ตัวเนี้ยครับ
ครับ
ง่ายๆก็คือหลักการอย่างที่เมื่อกี้บอกไปง่ายๆคือว่าทำยังไงให้แผ่นมันหมุนโดยที่ไม่มีอะไรไปรบกวน
ใช่
ให้มันสั่นเพื่อที่จะ
ใช่
ส่งแรงถึงหัวเข็ม
ใช่ครับ
ตัว INNOVATION นี่เขามีเขาเรียกการออกแบบโดดเด่นยังไงบ้างครับ
ลักษณะ เริ่มแรกให้ดูจากจุดสังเกตตรงนี้ก่อนนะครับ
ครับ อืม ฮะ
ถามว่าจะมีชั้นที่ 1 ชั้นที่ 2 นะครับ
อ่าโอเคครับ
ลักษณะการเล่นหัวเข็มเนี่ย ถ้าเกิดมันมีแรงสั่นสะเทือนมันก็อาจจะไปรบกวนทำให้
ครับ
เข็มกระตุก
ก็คือ ผิดเพี้ยนแล้วก็
ผิดเพี้ยน
อ่านข้อมูลที่อยู่ในร่องเนี่ย
ใช่ครับ
ไม่เที่ยงไม่แม่นยำ
ถูกครับ
ครับผมนะฮะ
อันนี้คือหลักการการออกแบบนะครับการที่เพิ่มชั้นให้สูงขึ้นเนี่ย
ครับ
ความนิ่งของตัวการสั่นสะเทือนเนี่ยมันจะไม่รบกวน
ครับ และเท่าที่เข้าใจก็คือวัสดุพวกนี้ถูกคิดค้นมาอย่างดีใช่ไหมฮะเพื่อที่จะลดแรงไม่ว่าจะเป็น
นะครับ อย่างดีใช่ครับ
vibration จากพื้นขึ้นมาแล้วก็ลด resonance การสั่นค้างที่อยู่ในตัวด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ แล้วก็มาที่ตัวมอเตอร์นะครับซึ่งตัวนี้ก็
ครับ
speed ก็จะมี 33 45 แล้วก็ 78 แล้วก็ใช้สายพานเป็นตัว control นะครับ
เป็นสายฟ้าใช่ครับ
ทีนี้ก็จะมีจุดสังเกตอีกตัวหนึ่งก็จะมีตัวสเตนเลส
ครับ อ่า
นะครับเป็นตัวเสริม
คล้ายๆเป็น sub platter
เป็น sub platter นะครับแล้วก็มาที่ตัว
ครับผม
platter
ตัว platter ใช่ครับ
แต่ถ้าเรามองลึกเข้าไปดูด้านล่างเนี่ยนะครับเขาจะเป็นการยกลอย
ครับ อือฮึ อ๋อ
ยกลอยนี่คือเพื่อเป็นการสลายตัว vibration
ก็คือยกลอยด้วยแรงของแม่เหล็ก
ถูกครับ
ก็พูดง่ายๆว่าตรงเนี้ยมันเท่ากับว่าเป็นการฟรี
ถูก
หมุนฟรีคือไม่มีแรงเสียดทานใดๆใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเพราะเวลาเล่นอยู่เนี่ย ถ้าเกิดมันมีการสั่นสะเทือนเนี่ยครับมันจะไม่ไปรบกวน
อ่า ครับ
ตัวหัวเข็ม
อ๋อ
นะครับ
อันนี้ก็เท่ากับว่ามันเหมือนเป็นแบบ ฟรีก็คือแผ่นเสียงก็เหมือนลอยอยู่ในอากาศใช่ไหมครับลอยอยู่ในอากาศเลยเพราะฉะนั้นเวลาไอ้หัวเข็มมาอ่านร่องเนี่ยมันก็คือมันก็จะอ่านได้เที่ยงตรงและแม่นยำครับผม
ใช่ ใช่ ใช่ครับ ถูกครับ นะครับ
แล้วก็ทราบข่าวมาว่าไอ้ตัวเนี้ยที่เราเห็นเป็นขุ่นๆเนี่ยตัว platter ขุ่นๆเนี่ย
ตัว platter ครับ ครับ
ก็เป็นวัสดุพิเศษ
พิเศษ
ก็คือออกมาโดยมีการคำนวณเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวไม่ให้เกิด resonance อะไรต่างๆ
ใช่ ใช่ครับ แล้วก็เวลาเรามือจับมืออะไรมันจะไม่เป็นคราบขี้เกลือ
ครับ อ๋อโอเค
นะครับอันนี้คือวัสดุในการผลิต
ครับ ถ้าเราดูมันละมุน
มันละมุน
คือมันหมุนละมุนมากเลยมันแบบเนียนอะนะคือปกติมัน
ครับ ใช่
เราเคยเห็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงทั่วๆไปอ่ะแต่ความ
ครับ
feeling อ่ะมันไม่ละมุนอย่างไอตัว INNOVATION ที่
ดูแล้วเวลานั่งฟังแล้วมันดูเนียเพลินดูเนียนตา
กำลังเห็น เพลินแล้ว ใช่ใช่แล้วเมื่อกี้เนี่ยที่ฟังเสียงมันก็ต่อเนื่องนะ
ใช่ครับ
แบบโอ้ฟังสบายมากดีมากเลยนะครับ
นะครับ ทีนี้ เรามาดูเรื่องของหลักการ
ครับ
การผลิตแล้วนะครับ
อือฮึ
การออกแบบแล้วเนี่ย
ฮะ
ทีนี้มันจะมีข้อดีเพิ่มเข้ามาอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ครับ
Turntable รุ่น INNOVATION ตัวนี้นะครับ
อ่าฮะ
มันสามารถที่จะเพิ่ม arm ได้อีก แล้วก็ arm base เนี่ยทางบริษัทแม่เขาก็จะผลิตให้
ก็คือพูดง่ายๆว่าเล่นกับ tonearm
ใช่ครับ ไม่ว่าคุณจะเล่น arm ตรงหรือ arm โค้ง
แล้วก็แบรนด์ไหนก็ได้
แบรนด์ไหนก็ได้
ก็คือ match กันได้หมดอืม
ใช่ครับ ไม่ได้มีข้อจำกัดขอให้บอกว่าเออผมมี arm อยู่นะ แต่ว่าผมอยากเล่นผมซื้อ
ครับ
turn ตัวนี้ไปแล้วผมจะทำยังไงก็
อ่า ผมใช้ arm รุ่นนั้นรุ่นนี้อยู่
ใช่ครับ ก็เราให้เมืองนอกสั่ง arm base ตัวนี้ให้
ครับผม
เรารู้หลักการคร่าวๆของ Clearaudio รุ่น
ครับ
INNOVATION ตัวนี้แล้วนะครับ ทีนี้สูตรผสม
จุดประสงค์ทำไมต้องเป็น
นะครับ
Ortofon
ทำไมต้องเป็น Ortofon
ปกติเนี่ยมันจะ fix มากับ arm ของ Clearaudio เองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ โอเค เรื่องของหน้าตาความสวยงามนะครับ
ครับ
Ortofon เขาก็ไม่ได้ด้อย หรือไม่ได้ขี้เหร่ไปกว่าใครอยู่แล้ว
อืม ครับอืม
นะครับแทบจะว่าเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้ว
อ่าฮะ
นะฮะตัวเนี้ย
อันนี้มันรุ่นอะไรครับโมเดลรุ่นไหน
เป็นรุ่น AS-309R นะครับ
ตัวใหม่เลยเหรอครับ
ตัวใหม่เป็น arm โค้ง 12 นิ้ว
ความยาว มันก็จะมีจุดเด่นก็คือระยะ
จุด pivot
จากจุด pivot มาถึง Center Spindle
ใช่ครับ 311 มิล
300เซนติเมตรคือปกติทั่วๆไปมันก็จะ 299 อะไรประมาณนั้น แต่อันนี้จะยาวกว่าชาวบ้านสักประมาณสักเซนหนึ่ง
ใช่ครับ ยาวกว่า ถูกครับ
อันนี้ก็เป็นข้อดีเวลาอ่านร่องในๆเนี่ย
ใช่อ่านร่องในๆแล้วมันจะไม่เพี้ยน
มันเสียงมันก็จะไม่บีบอะไรไง
ครับตั้งแต่ร่องแรกไปถึงร่องสุดท้ายของหน้าแผ่นหน้านี้
มันก็จะค่าเฉลี่ยมันก็จะเท่าๆกัน
ถูกครับ
และเห็นบอกว่าตรงนี้เปลี่ยนสายได้
ใช่ครับ
ครับ
เปลี่ยนสายได้ครับ ซึ่งส่วนใหญ่ที่เราเห็นก็คือ
ครับมันจะ fix มา
arm จะ fix มาไม่สามารถที่จะอัปเกรดสายได้
สาย tonearm ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นสายแจ็คแบบ 5 pin
5 pin ก็คือ
ซึ่ง Ortofon ก็ทำสายของเขามาด้วย Ortofon ก็มีสายด้วยนะครับ
ก็เป็น standard ทั่วๆไปเนาะ
ครับ เอาไปใช้กับตัวอื่นยี่ห้ออื่นก็ได้
ครับผมนอกจากเราจะเปลี่ยนสาย tonearm ได้แล้ว
เปลี่ยนสาย tonearm ได้
ข้อดีของมันก็คือว่ามันสามารถใช้กับ ไอ้ตัวหัวเข็ม
หัวเข็ม
ที่มันมากับ head shell ที่มีน้ำหนักเยอะๆอ่ะอย่าง SPU นี่ถือว่าเป็นหัวหนัก
ถูกครับ ใช่ครับเป็นหัวหนัก
ได้ เพราะ
ตัว counterweight เขาทำมารองรับอยู่แล้ว
อ๋อมันมี counterweight อ๋อโอเคครับคือตรงนี้แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือเท่าที่พี่เห็นนะ
นะครับ ครับ
คือตระกูล SPU เนี่ย
ครับ
มันจะมาเป็นแบบ สำเร็จรูปเลย
ไม่สำเร็จรูปใช่ฮะ
ก็คือหัวเข็มก็อยู่ใน head shell
ใช่
นะตรงนี้ข้อดีมันคืออะไรครับ
คืออย่างนี้ครับ ถ้าเราเปรียบเทียบกับทั่วๆไปอันนี้ยกตัวอย่างให้เห็นนะครับว่าอันนี้คือ
ปกติทั่วๆไปอันนี้คือ head shell ครับ
head shell
ครับ
นะครับ แล้วก็คุณก็จะมีหัวเข็ม
อ่า
แล้วก็ขันน็อตใส่ยึดกับหัวเข็ม
คัน ใช่ครับ
แล้วก็ตั้ง overhang
อ่า
นะครับ ซึ่ง
มัน
ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นที่จะทำได้และทำออกมาดี
โอเค อ่าฮะ
แต่ในกรณีที่
เป็น SPU
ถ้าเป็น SPU อย่างของ Ortofon Arm ตัวนี้นะครับ
ครับ
มันสามารถที่จะถอด
ถอดได้เลยไปทั้งหัวเลย
แล้วก็เสียบเข้าไปเลยโดยที่ไม่ต้องตั้ง
อ๋อ
overhang ใหม่
ก็คือถ้าเรามี SPU หลายๆหัว
ใช่ครับ
แล้วก็ เปลี่ยนหมุนนี่ออกแล้วก็เอา
ถูก
ของใหม่เข้าเลย
ใช่ครับลูกค้าที่ยังไม่ชำนาญงานเนี่ย
อ่า
ไม่ชำนาญในการที่จะตั้งหัวเข็ม
โอ้
จุด overhang นะครับมันสามารถที่จะ ซื้อตัวนี้แล้วเสียบเข้าไปเลย
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยจุดเด่นของตัว
ครับ
SPU ตรงนี้ก็คือในเรื่องของมันถูก
ครับ
fix มาเรียบร้อย
ถูกครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เรามี3หัวนะ
ครับ
มี3สไตล์อ่ะมัน
ครับ
บางทีก็มีหัว mono ด้วยนะใช่ไหม
ถูกครับ
SPU ที่เป็น mono ปุ๊บเราอยากฟัง mono แล้วก็ขันนี่ออก เอา mono ใส่เข้าไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับด้วยที่บอกว่าเทรน เรื่องของการที่จะหัวเข็มกับตัว Head Shell ติดมาพร้อมกันเนี่ย Ortofon เขามองเห็นตรงนี้ครับ
อ่า
เขาก็เลยทำ arm รุ่นนี้เข้ามา
ครับ
หรืออาจจะมีหัวเข็ม
อืม
หลายๆหัวที่เก็บไว้เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็สามารถที่จะ ซื้อ arm นี้ไปแล้วก็
ใส่มาเลย
ตัวหัวเข็มที่มี Head ติดมากับ Head Shell เนี่ยสามารถที่จะเสียบเข้าไปได้เลย
ก็คือใส่ แต่ว่าแล้วก็เท่าที่ทราบข้อมูลมาก็คือว่าตอนเนี้ย
ครับ
พวกตระกูลอย่าง 2M
2M
ของตัว Ortofon
ครับ
ที่เขาติดไอ้ตรงเขาเรียกเป็น P mount อะครับ
เป็น P-mount ครับ
ก็คือ fix หัวเข็มรุ่นตระกูล 2M ทั้งหลายที่หลายๆโมเดล
ใช่ครับ
มากับที่คล้ายๆลัก shell H shell ลักษณะนี้ก็คือสำเร็จมาเลยเพราะนั้นเราก็ไม่ต้องมายุ่งกับเรื่องของการ
ใช่ครับ ถูกครับ
ปรับ overhang ตรงนี้
ใช่ครับ
เอามาแล้วก็ 2M มันก็ใส่ตรงนี้ได้เลย
ถอดออกแล้วก็เสียบเข้าไปได้เลย
เสียบตรงนี้ได้เลย
ซึ่ง 2M ก็ต้องมีประมาณ5รุ่น
อืมครับผม
นะครับ
ก็คือมันก็คือสะดวกอ่ะพูดง่ายๆสะดวกในการใช้งาน
สะดวก สะดวกในการเล่นนะครับ
ครับ
มันไม่มีอะไรที่มันจะยุ่งยาก
อืมอืม
ซึ่งทำให้เรารู้สึกว่าการเล่น Turntable เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยุ่งยาก
ตอนแรกอ่ะอาจจะมีมือโปรมาเซต
ใช่
แต่ว่าพอตอนเปลี่ยนหัวเข็มเราก็ไม่ต้องทำอะไรเยอะใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็เสียบเข้าไปแล้วก็ปรับน้ำหนักตั้งน้ำหนักเท่านั้นเองอันนี้ก็คือจุดเด่น
ถูกครับ ของ ARM AS-309R เป็น arm โค้งนะครับ
<laughs> ทีนี้ combination นี้เนี่ยเสียงมันเป็นยังไงเมื่อกี้เราพูดถึงพอความละมุนของการหมุนละฮะทีนี้พอจับตัวเนี้ย
ครับ ครับ
arm 12 นิ้วของ Ortofon เนี่ยมาเล่นกับ INNOVATION เนี่ยเสียงมันออกมายังไง
ผมให้เสียง character ที่
อืม
smooth
อืม
เนียน
อ่าโอเค
นุ่มนะครับ
ครับ
ด้วยหลักการออกแบบของ Clearaudio ซึ่งผมถือว่าเป็นสุดยอดของ
อืมอืม
High End เป็นอนาล็อกหรือว่าเป็นราชาที่เราเรียกกันเนี่ยนะครับ
อืมอืมใช่ใช่ ครับ
ผสมผสานกับความละมุนละไมการออกแบบของตัว
อืมอืม
arm ของ Ortofon
ครับอืม
รุ่นนี้นะครับ
อืม
ผม recommend เรื่องเสียง
อืมคือถ้า
นะครับ
เราจินตนาการถึงภาพอะเนาะ
ครับ
มันจะเหมือน ตัว arm เนี่ยก็จะเต้นรำ บนแผ่นเสียงเพราะว่าแผ่นเสียงนี่มันอิสระมันพริ้วอะมันพริ้วนะเวลาเราวางหัวเข็มไปบนร่องเนี่ยมันก็จะคือ
ถูกครับ ใช่ครับ ครับ
มันก็จะ พาอะไรนะคนเต้นรำพาไปทางไหนเนี่ยเราก็จะขยับเท้าตามไปตรงนั้นแบบไม่มี
ผมเปรียบเทียบง่ายๆอย่างนี้นะครับว่าในกรณีสมมติเรามีนักร้อง
อ่า
ที่แบบโอ้โหเสียงแบบดีสุดๆ
ครับ อืม
แต่เรามี backup
อ่า
ที่ไม่ดี
ครับ
มันก็อาจจะเสียงร้องออกมาไม่ดี
อืมขาดขาดขาดเกินเกิน
นี่คือการผสมผสานใช่ครับการผสมผสานการออกแบบของ
ครับ
Clearaudio
อืม
ซึ่งเป็นดาราเป็นราชาของ Turntable เนี่ยนะครับ
แล้วที่สำคัญ คือมันแบบ เงียบ
นิ่งสงัด
เนียน นิ่งแล้วก็เมื่อกี้ฟังเสียงเนี่ยขนาดเพลงเมื่อกี้
ครับ
โชว์เรื่องของ dynamic เนาะ
ครับ
คือมันจะเป็นเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันนิ่งจริงๆอะแต่ว่านิ่งในลักษณะที่แบบไม่ได้
ครับ
hard นะ
ถูก
แล้วก็ไม่ได้ soft เหมือนไม่มีแรงนะมันกำลังลงตัวที่พอดีอะ
ครับ ใช่ครับ
คือเป็นอะไรที่แบบน่าฟังน่าฟัง
สำหรับลูกค้าที่ชอบโทนเสียงที่นุ่มๆหวานๆ
อืม ครับ
เนียนๆนะครับ
อืม
อันนี้โดน
แต่มี dynamic นะก็คือ
อันนั้นใช่
ไม่ได้อ่อนแรงนะใช่ไหมครับเวลาเขาแบบเสียงเขามีพลังอ่ะมันก็โชว์พลังออกมาได้
ถูกครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
นะครับผมพูดถึงคุณสมบัติเด่นอะไรดีมาหมดแล้วราคา
ครับผม 400,000มีทอนครับ
400,000 มีทอน 400,000 นี่อะไรบ้างก็คือเฉพาะแท่น
ครับ
INNOVATION
แท่น INNOVATION เป็น Wood นะครับเป็นรุ่น
Wood
Wood
รุ่น Wood
นะครับแล้วก็
tonearm
Tone Arm AS-309R
ไม่รวมหัวเข็ม
ไม่รวมหัวเข็มกับ
แล้วก็ไม่รวม clamp ตรงนี้
ตัว clamp Clear เขาจะให้ตัวรอง tiptoe มาให้ด้วยนะครับมาในเซตกันอยู่แล้วนะครับ
<laughs> อ๋อครับ เวลาเราพูดถึง high-end เนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าอะไรอะไรนะ
ครับ ครับ
เราต้องสัมผัสได้นะ
แน่นอนฮะ
คือเราเห็นเนี่ยคืองานมัน ต้องยอมรับว่างานเนียบมากนะครับ
เนียบ
เวลาเราสัมผัสอะไรที่เป็น high-end น่ะ
ครับ
คือมันจะมี high-end หลายประเภทนะ high-end แบบ พวกผู้ผลิตที่ตามใจฉันอะ
อันนั้นใช่
ทำมาดิบๆแต่ขายแพงๆอันนั้นก็
ถูก ถูก
high-end เหมือนกันเอาเสียงอย่างเดียวเลย
ครับ
แต่ Clearaudio ไม่ใช่
ใช่ครับ
Clearaudio นี่เขาเรียกว่า perfectionist นะ ดีไซน์สวยนะครับเนียนเนียนทุกอย่างทุกจุดนะครับเป็นงานที่ประณีต
ผมสรุปอย่างนี้นะครับพี่อุ้ม Clearaudio เขาออกแบบมา
อืม
เพื่อให้มีความหลากหลายในการเล่นในการฟัง
อืมครับ
นะครับ อ่ะง่ายๆเลยคือ1คุณสามารถที่จะเล่นได้2
อืม
arm
ก็คืออีก arm ชอบอีกแบรนด์หนึ่งก็เอาใส่ตรงนู้น
ใช่ครับแล้วก็ถ้าคุณมี arm ยี่ห้ออื่นรุ่นอื่นคุณอยากจะเอามาติดกับ
อ่า
Turn Innovation ก็สามารถที่จะสั่ง
ครับ
arm base ให้เมืองนอกเขาทำมาให้ได้
ได้เลยใช่ไหมฮะ
นะครับ
นะสอง arm นี่สองหัวได้เลยนะ
ใช่ครับ
ชอบ SPU ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ซีรีส์นี้แล้วก็อีกอันหนึงก็เป็น
ครับ
SPU อีก
ครับ
ซีรีส์หนึ่ง
ส่วน INNOVATION กับ
อ่า
Arm Ortofon AS-309 เนี่ยมันเป็นการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งของเยอรมัน
อืม
กับความนุ่มนวลอ่อนหวานของเดนมาร์ก
ขึงขัง
ถูก
นะกับพวก minimalist
ครับ
ใช่ไหมครับ
เป็นการผสมผสานคือคุณได้ทั้งความนุ่มนวลและ
ลงตัว นี่คือการผสมผสานระหว่างวิศวกรรมชั้นยอดของเยอรมัน
ครับ ครับ
นะครับในตัวแท่น INNOVATION เข้ากับ วิศวกรรมชั้นเลิศนะครับ
ครับผม
ในการผลิตนะครับ tonearm ของ Ortofon จากเดนมาร์กนะครับ
ครับ ครับ
ในราคาที่ เรียกว่าคุ้มค่ามากๆครับผม
คุ้มค่าไม่สูงจนเกินไปนะครับ
มีอะไรบ้างราคาเท่าไหร่
ก็INNOVATION
อือฮึ
Wood
ครับ
นะครับ Clearaudio
ตัวนี้กับ tonearm
ตัวนี้แล้วก็ Tone Arm AS-309R
12 นิ้ว
12 นิ้ว
อือฮึ
นะครับ
ราคา
399,000
399,000คือแต่ว่าคุณผู้ชมครับไม่รวมหัวเข็ม
ครับ กับ clamp
กับ clamp ตรงนี้นะครับก็คือเฉพาะตัวแท่นกับตัว
ใช่ครับ
tonearm
arm กับ turn นี่ก็โอ้โห
คุ้มมาก
คุ้มค่า
<laughs> คุ้มมากนะ
ใช่ครับ
เฉพาะ arm อย่างเดียวนี่ก็แพงมากนะ
แพงมากครับ
เฉพาะ arm 12 นิ้วตรงนี้นะครับเพราะ
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นที่รู้ดีว่า arm 12 นิ้วไม่มีถูกนะครับแต่ว่าพอเอามาจัดชุดอย่างเงี้ยนะครับ
แน่นอนฮะ ครับ
จะได้เขาเรียกสูตรที่มันลงตัว
ถูกครับ
ในราคาที่เรียกว่า
จับต้องได้
จับต้องได้แล้วก็คุ้มเงิน
ครับ
แล้วก็ให้เสียงที่ไพเราะแน่นอน
ถูกครับ ใช่ครับ
ความนะความลงตัว
ลงตัว การผสมผสาน
ใช่ครับ และที่สำคัญคือเสียงที่มันไพเราะมาก และงานหัตถกรรมที่แบบประณีตมากๆนะครับ
ครับ
นี่คือชุดที่เราภูมิใจ นำเสนอและอยากให้มาฟังจริงๆ ฟังที่ไหนได้
ที่ สำนักงานใหญ่แห่งนี้นะครับ
ที่เดียวเลย
ถนนที่เดียวของ
ครับผม
KS นะครับ
ครับผม
ซึ่งเราจะต่อไว้กับ 42,000 ซึ่งก็จะมี phono
อ๋อ เป็น pre เนาะ ครับ
ในตัวอยู่แล้ว แล้วก็
ครับ
Power Amp ก็จะเป็น MC451 ซึ่งเป็นไฮบริดนะครับแล้วก็
451 ครับผม
Sonos
Sonos Strawberry G2 โอเค
G2 ซึ่งตอนนี้กำลังโด่งดังอยู่
โด่งดังมากนะครับเซตนี้นี่เป็นเซตที่น่าฟังนะครับคุณผู้ชมที่สนใจนะครับมีงบประมาณสำหรับ
นะครับ ครับ
turntable high-end ในระดับนี้นะครับอยากให้มาฟังที่นี่
ผมย้ำว่าคุ้มค่าแน่นอน
ครับคุ้มค่าแน่นอน
ใช่ครับ 9,000
399,000 บาทนะครับตัวแท่น
ครับ
Clearaudio Innovation พร้อมกับ
ครับ
Tone Arm Ortofon AS 309R
309R
12 นิ้วไม่รวมหัวเข็มและก็ไม่รวม clamp ครับคุณผู้ชมครับนะครับผมเบอร์โทรที่นี่เบอร์โทร
12 นิ้ว เข็มกับแคม นะครับ
ครับผมติดต่อคุณณัฐพงษ์
02-276-3030 นะครับ
คืมยราชผู้จัดการโชว์รูมได้ครับผมสวัสดีขอบคุณครับ
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ